พวกนายทำ
อะไร เราเล่นเกม
แล้วทำไมพวกแกมาเล่นเกมอยู่ท่านี้ล่ะ
จะเข้าห้องเหรอบัว
ใช่
แหม ออสการ์ แสดงว่ายังชอบบัวอยู่น่ะสิ
ตามไปทำไมวะแก
จะรู้ปะ
เธอเป็นอะไรกับเวตันอ่ะ
ก็ก็เป็นเพื่อนกันไงถามได้ไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อ แล้วค่อยสบายใจหน่อย นึกว่ามันจะมาจีบเธอ
จีบบ้าเลยล่ะฉันไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นแหละ
คือเราอ่ะยังชอบเธออยู่นะ
เอ้าบัว
รู้จักถุงยางอนามัยไหมครับ
รู้จักก็ไม่รู้จัก
อ่า
ไม่รู้จักเหมือนกัน
หรือเราจะเรียกว่าน้องเค นี่คือถุงยางอนามัยนะถุงยางอนามัยถูกต้องถูกต้องมีการทำการบ้านมาก่อนดีมากแล้วก็รูดลงไปสุดเยี่ยมเยี่ยมเก่งมากอย่างนี้แหละถูกต้องวิธีการใส่
ไอเนี้ยมันจะเข้า
เคครับ
เคหักเลยผู้ชายตายผู้ชายก็เราผมจะ
ขอขออนุญาตจับเคนะครับ ออกมาแล้วจับแบบนี้
ของอาจารย์เคใหญ่มากอาจารย์เคใหญ่มาก
เอาเตียลองดูดิ เหี่ยวหมดแล้ว เอาเตียลองดูดิ เหี่ยวหมดแล้ว
โอเค
โอเค เอาล่ะครั้งแรกถือว่าเก่งมาก
เย้
เอาล่ะยังไม่หมดนะครับอ่าเดี๋ยวชูครับ
ขอกลับบ้านเลย
เดี๋ยวชูคนละชิ้นนะ เอาไป ดูก่อนลุกขึ้นมาลักษณะหนึ่งแล้วก็ปุ๊บ มันจะขึ้นเองธรรมชาติแล้วก็ลวก ง่ายมาก อ่าแล้วอีกนิดนึงแล้วก็เช็ดของเราซะ
ฉันไม่เหมือนจริงมากอาจารย์
เช็ดทำความสะอาด ทิ้งไปด้วยกัน
อ่า
เรียบร้อย เยี่ยมมากห่อไว้ห่อไว้
ห่อไว้ห่อไว้
ห่อไว้ด้วย
รู้ได้สุดดิเออ
เอออ่านู่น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 อ่า
เฮ้ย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 
ทีละคน รูดไว้รูดไว้เออเยี่ยม
เออ
อ้าว เตรียมอาเช็ดทำความสะอาดเคตัวเองด้วยเพื่อความสะอาดนะครับอ่ะเช็ดนะ
อะไรทำไมพวกนี้ชิดโหดจังวะ
เรียบร้อย นี่แบบนี้ทะเลาะทะเลาะหมดแล้วนี่จะทะเลาะหมดแล้ว โอเค
เค เคสะอาด
เห็นสะอาดเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยโอเคอุปกรณ์นี้นะครับเอาไปทำกับข้าว เมนูอาหารกลางวันนะครับแตงกวาไหมไป
ไม่กินแล้วครับ
อืม ยายพาย ไม่พาเข้าเรียนจริงๆหลบหน้าหลบตาครูทำไม หวังว่า เหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับพายอีกนะ
อย่า เฮ้ยอย่าอย่า อย่าเข้ามา เฮ้ยอย่า อย่า ไม่ อย่า
น่าสงสารจริงๆเลย ครั้งนั้นเราก็ช่วยเต็มที่แล้วอืม ถ้าเจอนี่ต้องสั่งสอนซะหน่อยละ ให้รู้จักเข้าเรียนบ้างนี่หลบหน้าหลบตาครู
แกเมื่อกี้อะตอนที่ครูเขาสอน เพศศึกษา ฉันเขินมากฉันแบบ เปิดโลกมากอะ
แต่ฉันเห็นแกรู้เรื่องเยอะกว่าคุณครูอีกนะ
ไม่หรอกแก มันก็ไปเองตามธรรมชาติอะถ้ามีไอตันนะฉันน่าจะได้สอบปฏิบัติกับไอตันโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละก็กรณีศึกษาไง
เฮ้ย แกแกว่าอาหารเที่ยงวันนี้จะเป็นอะไรอะ
จะเป็นอะไรได้ล่ะก็น่าจะเป็นผัด แตงกวาตอน
โอ้ my god ไม่เอา
โอ้ my god
เฮ้ยพวกฉันทำอะไรกันอะ
โอ้ my god เขาทำอะไรอ่ะบัวฉันอยากไปดูอ่ะแก
บ้าไปดูไปดูคนเดียวเลยปะฉันไปก่อนละโอ้ย
อืมทำอะไรกันเนี่ยสงสัยนะน่าจะปฏิบัติอยู่แน่เลย
โอ้โห โอ้โห
เอ้า
อะไร
เออ มีอะไรเปล่าพวกนายทำ
อะไร เราเล่นเกม
แล้วทำไมพวกแกมาเล่นเกมอยู่ท่านี้ล่ะ
แล้วทำไมอ่ะจะยืนท่านี้อ่ะ
เออมีปัญหาวะ ฉันไม่ยุ่งด้วยแล้ว ไปดีกว่า
เอ้า เอาเล่นเกมต่อไป
จะเข้าห้องเหรอบัว
เออใช่
มาเดี๋ยวเราเปิดประตูให้
ขอบใจนะ
ทำตัวสุภาพบุรุษแบบนี้บัวชอบแน่
บัวมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อแล้วฉันอยู่คนเดียวเนี่ย เอ้าฟาร์มพอดีเลยเออเห็นบัวบ้างไหมอ่ะ
อืมไม่เห็นอ่ะ
อ๋ออ๋อมานี่ก่อนมานั่งก่อนมาก่อนพอดีฉันมีเรื่องจะถามอ่ะ คือฉันอยากรู้ว่าตั้งแต่พายย้ายมากลับมาเรียนที่เนี่ยพายเป็นไงบ้างอ่ะ
พายเหรอ ก็ปกติดีนะ ทั้งสวย ทั้งขาว ทั้งน่ารัก ดัดฟัน สูง
สงสัย คงหลงเสน่ห์พายหัวปักหัวปั๊มใหญ่เลยเนี่ย เฮ้ย ฉันหมายถึงว่าพายอ่ะตอนนี้คุยกับใครเป็นแฟนกับใครอยู่เหรอ
ก็ตอนมาวันแรกอะเราเห็นพายอะจับมือมากับออสการ์ด้วย
พายออสการ์เหรอ
แต่พอถามออสการ์แล้วอะออสการ์ก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพาย
แล้วเป็นอะไรกันอ่ะแล้วกับไททันล่ะเขาเป็นอะไรกัน
โหไอ้ตันเหรอถ้าเป็นแฟนกับมันอะเป็นแฟนกับเราดีกว่าไปแล้ว
มันมาก นอกจากเขาไม่เอาไททันแล้วเขาไม่เอาเธอด้วยค่ะ
ออสการ์เป็นไรวะ
เฮ้ย ไหนทักหาบัวดีกว่าในเมื่อหาบัวไม่เจอ เอ้าโอ๊ยเนี่ยกำลังจะทักพอดีเลยไปไหนมา
ฉันอยู่ข้างหน้าโรงเรียนนี่แหละแต่ตอนที่ฉันคุยกับออสการ์ออสการ์แปลกๆก็มาถามฉันเรื่องแฟนแล้วอยู่ก็มาจับมือฉันอะ
แปลกไง ฮะ
แล้วบอกว่ายังแอบชอบฉันอยู่ด้วยอะ
อะไรของมันอะแกแกอย่าไปสนใจมันเลยนะเพราะมันอะเป็นคนเจ้าชู้
อืมฉันก็ว่าจริงตั้งแต่มีพายเข้ามาออสการ์ก็ดูเจ้าชู้ขึ้นนะ
พาอีกแล้วเหรอฉันรู้สึกว่าพาเนี่ยพอหลังจากเข้ามาโรงเรียนนี้แล้วนะผู้ชายทุกคนโคตรหลงเสน่ห์เลยอะล่าสุดไปคุยกับฟาร์มมาพอฟาร์มพูดถึงพายอะโอ้โหตาเยิ้มเลยแก
จริงเหรอ
อืม
แต่ฉันว่าไม่ใช่เป็นเพราะพายหรอกมั้งผู้ชายโรงเรียนพวกเราเนี่ยหื่นเอง
จริงแก ไปเราว่ารีบกลับบ้านดีกว่าเริ่มมืดแล้วไปไปไปแก
ไปไป
<coughs> อยากซื้อของตอนกลับบ้านเหมือนกันนะ
ใช่ปะ
อืม
อ้าวกลับบ้านเหรอ
ออสการ์
จะกลับบ้านเหรอ ไป เดี๋ยวเราเดินไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากลับกับลึกได้ ไป
ใช่ไป
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเดินไปด้วยก็ได้ จะได้ปลอดภัย
แหม ออสการ์ แสดงว่ายังชอบบัวอยู่น่ะสิ
ตามไปทำไมวะแก
จะรู้ปะ
ใช่หรอ
ไปบัวเดี๋ยวไปส่งที่บ้าน
เออ เออ
ปกติกลับบ้านคนเดียวทุกวันเหรอ
ก็ไม่ได้ทุกวันหรอก
งั้นต่อไปนี้เราจะเดินเป็นเพื่อนเธอเองนะ
เราว่าไม่เป็นไรดีกว่า ไปบัว
ไปไปไป
ไปบัวเราว่ารีบไปกินดีกว่ารีบไปดีกว่า
ไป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 
น้องก่อนดิ
หืม ชอบนะสิ เดินใกล้บัวขนาดนั้น ออสการ์ สงสัยจะโดนบัวยั่วเลยหลงบัวขนาดเนี้ย เฮ้ย สรุปวันนี้ไม่ได้เจอทั้งไตตัน ไม่เจอคนอื่นเลย แล้วยังมาเห็นออสการ์เดินตามบัวกลับบ้านไปอีก เฮ้ย ออสการ์นี่ก็เจ้าชู้เหมือนกันนะ ไม่เหมือนไตตัน ถึงจะเจ้าชู้ยังไงก็มาขอเราคืนดีอยู่นั่นแหละ ว่าแล้วก็คิดถึงไตตันเหมือนกันนะเนี่ย อืม ไม่เอาไปดีกว่ากลับบ้านแหละ ไว้ตัดผม อย่าบอกนะว่าแกจะ อยาอยาอยาขอร้องอย่าทำฉันเลยอยาอยาอยา
ไป ไป
เฮ้ย เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า ติดอยู่นั่นแหละ